สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะกลับมาดูดวงของคนที่เกิดในราศีมีนนะครับประจำเดือนสิงหาปี หกสิบ นะครับมาดูกันว่าการเงินการงานความรักคู่ครองเป็นยังไงกันบ้างนะครับใบแรกของชาวราศีมีนนะครับมาดูการเงินกันนะครับการเงินนะครับได้ Temperance นะครับ เออมันหมายถึงอะไรการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับการเงิน เอ่อ Temperance ก็ให้ผลกลางๆนะครับเรื่องการเงินผมเชื่อว่าชาวราศีมีนก็มีกินมีใช้นะครับ อย่าง อุดมสมบูรณ์นะครับฟ้าเป็น Temperance นะครับการโยกย้ายแต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปบ้างนะครับเรื่องเงินผมเชื่อว่าไม่ลำบากนะครับมี มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่มีไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีเงินใหม่ๆงอกเงยขึ้นมาแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมากจนเกินไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง พอมีเงินแล้วมันก็จะใช้จ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นออกไปเยอะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับเรื่องการเงินของชาวราศีมีนไม่มีปัญหาครับช่วงเดือนสิงหานี้มาดูเรื่องการงานกันบ้างนะครับการงานของชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อืม การงานก็ดูเหนื่อยๆนะครับเป็นเดวิลนะครับ <coughs> มีงานพันพัวมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอยู่สม่ำเสมอ งานรัดตัวค่อนข้างเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน เออยังไง เลี่ยงมันไม่ได้นะเนาะงานที่มันมีอยู่มันเลี่ยงไม่ได้มันมาทำให้ มีภาระอะไรหลายๆอย่างที่จะต้องแก้ไขเหนื่อยหน่อยครับการงานสรุปแล้วเหนื่อยหน่อยนึงครับช่วงเดือนสิงหานี้ ชาวราศีมีนต้องเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องการงานหน่อยนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะ The Moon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  ว่าไงเป็นอีกหนึ่ง เดือนที่รู้สึกเหนื่อย ท้อแท้เออเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็น เป็นช่วงเวลาที่ ดูคลุมเครือนะฮะความรักอาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ช่วงเดือนสิงหาเป็นอีกระยะเวลาสั้นๆที่ชาวราศีมีนมีความอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเบื่อเบื่อหน่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแต่ก็เป็นแค่เรื่องของความคิดอารมณ์เท่านั้นเอง The Moon นี้นะครับไม่ได้มีผลอะไรที่มันร้ายแรงนะครับเป็นหนึ่งช่วงเวลาที่ความรู้สึกของเรามันคิดไปเองว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วมันยังไม่เกิดขึ้น เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องวิตกเกี่ยวกับเรื่องความรักครับมาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพได้แปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าเหมือนการแต่ขยายการขยับขยาย การเติบโตถ้ามองถึงเรื่องการงานและการเงินใบนี้จะดีมากนะครับแต่พอมาตกเรื่องของสุขภาพนี่ก็ต้องบอกว่าสุขภาพของชาวราศีมีนนี้ สบายใจได้นะครับคนที่มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวอยู่แล้วก็ดีขึ้นส่วนคนที่ไม่มีก็สบายใจได้ช่วงนี้ไม่มีอะไรเข้ามาอุบัติเหตุอะไรช่วงนี้ไม่มีเข้ามานะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ